เอ๊ะ ทำไมตอนนี้อากาศถึงร้อนขึ้นทุกวันเลยล่ะ เมื่อก่อนพ่อบอกว่าช่วงนี้อากาศเย็นกว่านี้นะ
อุณหภูมิโลกที่เพิ่มขึ้นนั้น เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า ปรากฏการณ์เรือนกระจกไงล่ะ นิว
เรือนกระจก ไม่ใช่ที่ปลูกต้นไม้เหรอ
ใช่ คล้ายกันเลย โลกของเรามีบรรยากาศ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกระจกใส ที่ช่วยกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ให้อยู่บนโลก แต่ตอนนี้
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก็มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซอื่น ๆ เพิ่มขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น การเผาไหม้เชื้อเพลิง ฟอสซิล การตัดไม้ทำลายป่า ก๊าซเหล่านี้ทำให้บรรยากาศกักเก็บความร้อนได้มากเกินไป
งั้นแปลว่าโลกเหมือนอยู่ในเรือนกระจก ที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆ งั้นสิ
ใช่เลยนิว ถ้าเรายังไม่ลดการปล่อยก๊าซพวกนี้อีกไม่นาน ภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนไปจนส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตบนโลก
เราจะช่วยกันได้ยังไงล่ะ
เริ่มจากการลดการใช้พลังงาน เลือกใช้พลังงานสะอาด และปลูกต้นไม้เพิ่มสิ ต้นไม้ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศได้
งั้นพรุ่งนี้เราไปปลูกต้นไม้กันนะ
ดีมากนิว ถ้าทุกคนช่วยกัน โลกของเราก็จะกลับมาสมดุลได้อีกครั้ง
เข้าใจแล้ว บรรยากาศของเราก็เหมือนเพื่อนที่ต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม
ถูกต้อง และตอนนี้เพื่อนคนนี้รอให้เราช่วยอยู่นะ